ไปทำงานชายแดนต่อ
ปาดน้องเนยก็สู่เต็มที่เลยสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามแรงป้าลุง น้องเนยน้องนัชชาดำนา ใครเต็มตอนแรกนี่มันบด
ทำเอาน้ำและ
มันห่อนยังเผาอาบไปเถอะ มันไม่เคยแตกเคยแตน คำก็หนีสักก่อนที่ไปอาบให้ห้ามกัน ยังเลิกอยู่บ่แม่บอลน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ปักลักเวน
ฮะ
อ่ะพอมาปักยังละพถิ่มเลยจะไหนคือบ้านนี้ พอมาปักอยู่นอกนี่แหละตายตาย
ไป
หมดแล้วพอออกมาดำอยู่นอกบนน้ำหมูบ้านนี้
เฮ้ยไปนะชา
หาออกมาเลย
ไปเลยแม่นะชา เขาไปดำถือกาเขาไปนำเนยดำออกมาซะเนยน่ะผู้เก่งน่ะดำออกมา
เฮ้ยเขาเก่งมาเขาหลิ่นเชยอยู่ เขาขาดเลย
ตามขยื่มเขาแล้วเขาก็ได้
เออ รถหมดจะซองหมัด แล้วก็หยอกกัน ถ้าเขาซ่ามันก็ได้คนนี้แหละ
โอ้ย ทำเด็กน้อยเห็นไหม
เขาขาดเลย
ขานดำแล้วบ่เนย
เขาขาดแล้วเขาเหมือนเขาขาดเขา
ผู้คำมาซะ น่ะ ตัวขี้ดินต้ม
ก็จะกินหน้าฮานี่เนาะ บัดนอกบัดนี้แดง ผมว่าสิเล็กตรงให้นะ
ว้ายอย่าไปเห็นได้ลูก
เฮ้ยสิเด้อ
น่ะ ถึกใจเพิ่น
รถคันแดงหอดแก้งกระบอกกระเบา ไปเบิด
ให้ไป
ก็เขาเลย
ไปผู้เดียวแล้วนะ
ไปผู้เดียวชายแดนเขาไป ชายแดนเหยียดถูก
เออไปกับเจ้าจ้ะ
บ่แล้วไป ไอ้พวกลุงเห็นผู้หาด
ที่
ไปนะ
สุดคนนะ
มันขั้นนั่นแหละ
เฮ็ดงานนะ
งานงานเหรอ
เป็นได้ให้เขาดาว
คือบ่เห็นว่ามันหัวไว้หน่อยมันยังบ่ยินแล้วว่า ให้เงินพันบาท เอาชายแดนกลับมาได้
พอเริ่มแข็งเลยได้ดีนะ
น้ำลายเลย เขาแปลงรถเขาแล้วหรือบ่
อืม
มันเป็นยังไง
เขาเขามาแปลงอยู่เถอะอยู่นะอันนั้นแล้ว
หืม
เขามาเมื่อแปลงอยู่ที่สว่างแล้วพี่หน่อย
ครับเมื่อแล้ว
หมุนเอาไป ไปเปลี่ยนนั่นอยู่ที่สว่าง
อืม
เอาแต่อันยังมันอะไรมันบ่ อืม
เขามาเอาแต่เครื่องมันไปแปลง แล้วเขามาประกอบใช้ เขาเป็นช่างเขาหูจัก อืม เครื่องมือมาบ่ครบเฉพาะ
น่ะ
ส่วน เราต้องจะหอดขั้นละ
อืม
นี่คือเจ้าเลยคือ ปลาหาก็อยู่บ่แล้วดอกอีนักชานี่ก็คำนั่นนี่จึงอยู่ค่ะ แล้ว มันกูดำแล้วบัดนี้
เฮ็ดมัน หมา อืมหมา
อือ
แข็งบ่น้อย พูนมานี่ค่ะ
เนี่ยเขาทำอะไร
เดี๋ยวกินใส่
อ้าวมันบ่ได้ลงมาเอารถบ่
ลงเธอยังอัน
ไก่ขึ้นไปเลยบ่จ้าให้เต็มตึงอยู่บ่จ้าไปไหมอุ้ยไก่ก็ไก่
เกลือมันเลยเด้ เกลือมันแล้วเลยก็ลงมาหวานให้กระซ้ำหนึ่ง
อีนี่นักชาคือบ่ไหลเต็มตะกะอยู่
โกกเข้าไปเกลือแล้วกระซาบหนึ่งผมว่าเอ้ากินว่ะ นี่เธออยู่
ไม่ใช่ไหมคะ
กูดำเป็นก้นเอาเขาดำเป็นก้นเขา ก็ได้กับปลาได้นะฮะกูดำมาถึงเป็นเสียง กูดำออกแค่นั้นค่ะ
เลี้ยงไผ่ได้ลูก น่า
นี่แต่ตัวสุดท้ายฉันเลือกขึ้นมาได้
เลือกเอา
กาบกาบโอ้ยสนุกสนุก แล้วเราเข้าไปละเอาได้กระโดด โอ้ กาทีทีเลย ขาดขาด
ขาดพวกโกน
เมื่อเป็นขาดเขาโกนมันขาดถึงโลด
ขาดเครื่องก็มี
ขาดถึงขาดถึงโลด
โอ้ไก่ยังมีอีกเราพยอยเท่านี้นะ
อืม
มันปิวไปทั่ว
อุ้ย
อืม อืมหน้าหน้าน้องเนย เดี๋ยวได้ต้นอยู่น้องเนยกันเลย
จะจ่าได้เสร็จคนเดียวตรงนั้นไม่ใช่ละ แต่ล้ำถูกแจ้ตะกี้นะไม่ใช่เนาะ
เป็นไง
อืมถ้าดำหน้าเนี่ยจะดำถูกแจ้ตะกี้นี่นะ เห็นปะ
อืม นี่คือโบราณ
ดำนี่แหละนะ แม่วงมุน แม่วงมุน ดำนี่แหละ นี่แหละนี่แหละจะตายบัด
อืม
หนูไปเห็นนะ ไม่เนาะ หนูมาเห็นยังบ่น้อยนี่
กลางคืนเลยบ่นอนบ่อยู่ กลางเว้นมาละหัว
เออมันว่า เออหน่อย
หนูมาเห็นยัง
นี่คือว่าคำหูคำตาก็ได้กระโดด
เธอได้พักผ่อนสายตาเด้ตอนน่ะ
แล้วเอาให้เท่าไหร่
บ่ หางขี้ดื้อบ่เออดื้อไผดื้อยกมือขึ้น โอ้ย
โอ้ยกูสิพา แค่นี้มาใส่มันก็น่า มาชี้มืออยู่นี่เบิ่ง ไม่ใช่เห็ดทะลุอยู่นี่
อยากหายเลยนะ
นั่นอย่าหายเลย
มึงเฮ็ดหยังแต่เขากูน่ะ
นั่น
เออ บักน้อยๆอันนี้ มึงแหละมือนี่
น่าเนี่ยอีกแล้ว โยนขี้
คนอย่างเงี้ยคือมาดื้อ
โยนขี้ดินลงไงเดี๋ยวนี้
ตาหน้าคือหาเนี่ย
น่า
เออมันถือเข่านะ แม่มันมั่งนี่นะ
เคยมันเคยมันดาวบ่ได้ไปในเมืองมันดำซอยนี่ห่วยเกือบแล้วเนาะพ่อหน่อย
เออเขาไม่เล่นหน่อยหนึ่งนะ
อือข่อยว่า
ไปก่อนโอ้ยกระโดด ทำกินมือ โคตรหาย
เจ็บหัว
ไปกะ เพื่อสิเอาของได้ เพื่อเข้าตลาดมาพะโลดทั่ว
เก้าเพื่อไปมาไว
อือไปข้าวเดียวนึงเนาะแต่เก่า
เพราะว่า ท่านเจ้าอย่างมาได้ยักคือว่ายังอยู่ใช่ เราอะ
หืม จ้า จ้าจ้าเอ้ยพี่หยิบหวาน นางบัวแดงเด้อ อืม มันอย่าดื้อเด้อ
ฮะ ฮะเกิดเดือนยัง บอกดู
ท่านว่าว่าสิ
เขาบอกว่าสอนเขาถึงแล้ว
ฮะเกิดเดือนยัง
สนามบินที่สอง ที่สามกันนี่แหล้วนี่ ให้ใหญ่เติบอยู่ให้นี่กะ กับบ่ใหญ่เท่าให้เทิงดอกให้เทิงหมู่ว่านนี่ใหญ่แห้ง
แล้วแม่ซะก่อนมาไปหาจะถึงนะ
แล้วนะใช้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้คิดไปแล้วบ่
มือจึงมาซ้ำเอา
เออกินเลยคือว่า
ชิ้นเท่ากับบ่ได้คาดบ่ได้อัน บ่ได้ไทย
เออ
อืมมือลกก้า
ดำดำ ลำตัวไหน
ปะปะไปเด้อไปเด้อไปหาอะไรไก่ปะ
อันน่ะ
ปะไปไล่ไก่ปะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ลงกาปะปะ ไปไปอย่าหายเด้ออย่าหายแล้วอะ
อย่างนู้นแล้วเลยกระโต๊ะ เอาซื้อเกิดขึ้นข้าอ้อลีก
อืม อึ๊บ
มีแต่ตี
มัมยัง มัมน้ำนะ โอ้ย
มันเนาะ เลย เลยอ่ะ ว่าเขาจะพูดไม่จัก
ลมลมเลย
อืม
แข็งแข็ง ขึ้นแม่ขึ้นแม่
พอแล้ว
อ้าวเบิ่ง
เด้อเด้อเด้อ
ดำดิสิ ตาบดแล้ว บดนี้ก็ขึ้น
ดำแล้วบ่พ่อใหญ่ ยังบ่ เฮ้อปีกูปีเพิ่นนี่เนาะ เอาก่อนเลย
เมื่อก่อนวันนี้พี่น้องเลย ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนนะที่มาเบิ่งมาส่ง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง กลับเมื่อก่อน